นิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่าน เรื่องเฉินผิงบุตรแห่งราชามังกร บทที่ 4079 วิญญาณปีศาจสวรรค์แม้ว่าหน้าผีจะอ้าปากและดูดอย่างดุเดือด แต่จอมมารฉีหยุนก็ยังคงนิ่งเฉย แม้ว่าจะมีร่องรอยของวิญญาณหลงเหลืออยู่ พระมหายานเช่นเว่ยเทียนหยาก็ไม่สามารถเขย่าได้ เป็นไปได้ยังไง คุณเป็นเพียงวิญญาณที่เหลืออยู่ ใบหน้าผีของฉันดูดซับวิญญาณอสูรจำนวนนับไม่ถ้วนและไม่เคยล้มเหลว มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเมื่อเว่ยเทียนหยาเห็นสิ่งนี้เขาก็สับสนเล็กน้อย นั่นเป็นเพราะคุณไม่ได้พบฉัน ถ้าคุณทำคุณคงล้มเหลวไปนานแล้ว มันน่าอายมากที่ทำหน้าแย่ขนาดนี้และอวดความแข็งแกร่ง ฉันรบกวน จอมมารฉีหยุนถมน้ำลายโดยตรง แต่หลังจากถมน้ำลายออกมาหน้าตาบูดบึ้งของเว่ยเทียนหยาก็แตกเป็นชิ้นๆทันทีราวกับถูกฟ้าผ่าและหน้าตาบูดบึ้งของภูเขาก็หายไป เว่ยเทียนหยาโง่เขลาคนอื่นมองดูฉากนี้ด้วยความตกใจบนใบหน้า พวกเขาไม่เข้าใจว่าวิญญาณปีศาจที่ซ่อนอยู่ในทะเลแห่งจิตสำนึกของเฉินผิงเป็นอย่างไร เหลือเพียงรังสีแห่งวิญญาณที่เหลืออยู่ และมันก็ยังทรงพลังมากขนาดนี้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ตอนนี้ผู้นำนิกายเก่าเข้าใจแล้วว่าทำไมเฉินผิงจึงไม่กลัววิญญาณปีศาจของนิกายใบหน้าผี และกล้าที่จะปล่อยให้วิญญาณปีศาจเข้าสู่ทะเลแห่งจิตสำนึกของเขา ปรากฏว่ามีวิญญาณปีศาจที่น่ากลัวเช่นนี้อยู่ในทะเลแห่งจิตสำนึกของเฉินผิงแล้ว คุณเป็นใคร ด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้ทำไมคุณถึงเหลือเพียงร่องรอยของจิตวิญญาณของคุณ และมันยังอยู่ในทะเลแห่งสติของเด็กคนนี้ เว่ยเทียนหยาถามด้วยความตกใจ เหลือเพียงร่องรอยของวิญญาณที่เหลืออยู่ และความแข็งแกร่งก็แข็งแกร่งมาก คุณสามารถจินตนาการได้ว่าความแข็งแกร่งของจอมมารฉีหยุนจะต้องน่ากลัวขนาดไหนเมื่อเขาถึงจุดสูงสุด แต่ถึงแม้จะมีพละกำลังที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ เขาก็ถูกฆ่าจริงๆ และร่างกายของเขาก็ถูกทำลายเหลือเพียงร่องรอยของจิตวิญญาณของเขา ฉันเป็นบรรพบุรุษของคุณ เมื่อคุณเห็นฉันคุณควรคำนับ3 ครั้งแล้วเรียกฉันว่าบรรพบุรุษ จอมมารฉีหยุนพูดด้วยรอยยิ้ม พูดให้ถูกก็คือจอมมารฉีหยุนพูดถูกในฐานะสมาชิกของเผ่าปีศาจเราต้องสามารถติดต่อได้ ดังนั้นจอมมารฉีหยุนจึงพูดถูกเมื่อเขาบอกว่าเขาเป็นบรรพบุรุษของเว่ยเทียนหยา ดวงตาของเว่ยเทียนหยาหรี่ลงเล็กน้อยเขาคิดว่าจอมมารฉีหยุนกำลังดุเขาและจงใจทำให้เขาอับอาย พึ่งในเมื่อเจ้าหญิงมาก อย่าตำหนิข้าที่หยาบคาย หลังจากพูดอย่างนั้นเงาของเว่ยเทียนหยาก็แข็งขึ้นและหมอกสีดำรอบๆตัวของเขาก็เริ่มปกคลุม ให้ตายเถอะ ฉันบอกว่ามันเป็นบรรพบุรุษของคุณ และพวกเขาต่างก็ยกย่องคุณ แต่เด็กคุณยังไม่รู้ว่าจะสรรเสริญฉันอย่างไร ถ้าอย่างนั้นฉันจะสอนเธอเองผู้สืบทอดที่ไม่กตัญญูคนนี้หลังจากที่จอมมารฉีหยุนพูดเช่นนั้นเขาก็ตบเขาหมอกสีดำที่ปกคลุมเว่ยเทียนหยาในที่สุดก็สลายไปในทันทีและทั้งร่างของเขาก็ถูกตบอย่างแน่นหนาต่อหน้าจอมมารฉีหยุนเว่ยเทียนหยาพบว่าเขาไม่มีที่ว่างสำหรับการต่อต้านเลยและเขารู้สึกได้ว่าจอมมารฉีหยุนกำลังเล่นกลกับเขาและไม่ได้ใช้กำลังทั้งหมดของเขาไม่เช่นนั้นเมื่อถูกตบตอนนี้เงาที่ฉายโดยเขาคงจะพังทลายไปนานแล้วจอมมารฉีหยุนมาหาเว่ยเทียนหยาจากนั้นคว้าเว่ยเทียนหยาแล้วส่งเสียงดังอีกครั้งทุกคนต่างจ้องมองอย่างว่างเปล่าเว่ยเทียนหยาเป็นพระภิกษุระดับ3ในอาณาจักรมหายานแม้ว่าจะเป็นเพียงเงาที่ฉายอยู่เหนือเขาแต่ก็ไม่ใช่ตัวตนแต่ไม่ควรประมาทความแข็งแกร่งของเขาและตอนนี้เขาถูกวิญญาณปีศาจตบปากและดูเหมือนว่าเว่ยเทียนหยาไม่มีความสามารถในการต่อสู้กลับเลยแม้แต่น้อยการตบหน้านี้ทำให้เว่ยเทียนหยาตกตะลึงและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวเพราะจากรัศมีที่อ่อนแอมากของจอมมารฉีหยุนเขาตรวจพบรัศมีที่ไม่ได้เป็นของโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์คุณเป็นวิญญาณปีศาจจากสวรรค์เหรอเว่ยเทียนหยาถามด้วยร่างกายที่สั่นเทาคุณยังพอมีวิจารณญาณอยู่บ้างฉันคือจอมมารแห่งอาณาจักรสวรรค์และวิญญาณที่เหลืออยู่ของฉันก็มาถึงสวรรค์และอาณาจักรมนุษย์โดยไม่คาดคิดแม้ว่าฉันจะเหลือเพียงร่องรอยจิตวิญญาณของฉันแต่มันก็ไม่เหมือนคุณที่เป็นมดที่สามารถพูดอย่างไร้ความรับผิดชอบได้จอมมารฉีหยุนพูดอย่างเย็นชาสวรรค์จอมมารดวงตาของเว่ยเทียนหยาเบิกกว้างและเขาก็มองด้วยความกลัวบทที่ 4080 ทำให้บรรพบุรุษขุ่นเคืองคุณล้อเล่นฉันเหรอคุณจะต่อสู้กับปีศาจบนสวรรค์หรือไม่ ไม่ต้องพูดถึงว่าอีกฝ่ายยังมีวิญญาณที่เหลืออยู่แม้ว่าจะมีจิตสำนึกทางจิตวิญญาณเหลืออยู่ที่นี่แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่อาณาจักรมหายานของเขาจะรับมือได้ในที่สุดเว่ยเทียนหยาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเฉินผิงพระภิกษุหนุ่มในระดับที่5ของอาณาจักรข้ามความทุกข์ยากจึงยอดเยี่ยมมากยิ่งกว่านั้นผู้เฒ่าตู้ของเขาเองและฮั่วตงซึ่งเป็นพระสงฆ์มหายานต่างก็เสียชีวิตด้วยน้ำมือของเฉินผิงปรากฏว่ามีราชาปีศาจเช่นนี้อาศัยอยู่ในทะเลแห่งจิตสำนึกแล้วจะกลัวอะไรล่ะแต่เว่ยเทียนหยาไม่รู้ว่าเฉินผิงไม่ได้พึ่งพาจอมมารฉีหยุนโดยสิ้นเชิงนอกจากความแข็งแกร่งทางสายเลือดของเขาเองแล้วเฉินผิงยังมีอีกหลายสิ่งที่เขาสามารถใช้ได้แก่นแท้ของไฟ กระดิ่งลายมังกรคันธนูของราชาศักดิ์สิทธิ์และสัตว์ร้ายกลืนท้องฟ้าตัวน้อยที่รู้วิธีกินแต่ไม่ได้ทำอะไรมากถ้าเจ้าตัวน้อยนี้ตื่นขึ้นมาเขาสามารถฆ่าทุกคนได้เลยในเวลาเดียวกันพื้นที่ดั้งเดิมในร่างกายของเฉินผิงก็คือดวงดาวในจักรวาลและดาวดั้งเดิมจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังรอให้เฉินผิงส่องสว่างสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เฉินผิงพึ่งพาอาศัยเฉินผิงไม่เพียงแต่อาศัยวิญญาณที่เหลืออยู่ของจอมมารฉีหยุนเท่านั้นเว่ยเทียนหยาไม่รู้เรื่องนี้ตอนนี้เขารู้แค่ว่าวิญญาณที่เหลืออยู่ของจอมมารฉีหยุนจอมมารแห่งสวรรค์ทำให้เขากลัวจนฉี่รถผู้อาวุโสบรรพบุรุษฉันคิดผิดแล้วฉันไม่รู้ว่ามันเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษและฉันก็พูดจาหยาบคายและทำให้บรรพบุรุษขุ่นเคืองเว่ยเทียนหยาร้องไห้และร้องขอความเมตตาพระภิกษุผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรมหายานระดับ3ปรมาจารย์แห่งนิกายใบหน้าผีเว่ยเทียนหยาซึ่งอยู่ในสภาพแห่งความรุ่งโรจน์ที่ไม่มีใครเทียบได้มาระยะหนึ่งแล้วตอนนี้กำลังร้องไห้เมื่อเห็นความขี้ขลาดของเว่ยเทียนหยาจอมมารฉีหยุนก็หมดความสนใจทันทีเมื่อเขาได้พบกับเฉินผิงเฉินผิงก็รู้ตัวตนของเขาและดูเหมือนจะไม่ร้องไห้ด้วยความกลัวไอ้ขี้ขลาดคนนี้ยังคงเป็นหัวหน้ากลุ่มเจ้าขี้ขลาดเจ้านี่มันน่าอับอายสำหรับพวกเราปีศาจจริงๆออกไปจากที่นี่ซะจอมมารฉีหยุนหมดความสนใจในการเล่นและโบกมือของเขาและเงาของเว่ยเทียนหยาก็หายไปทันทีในเวลาเดียวกันเว่ยเทียนหยาซึ่งอยู่ในห้องโถงหลักของนิกายใบหน้าผีก็ลืมตาขึ้นโดยมีเหงื่อเย็นบนหน้าผากพอมองลงไปก็เห็นว่าเปียกแล้วตอนนี้ถ้าคุณให้ความกล้าหาญแก่เขาเขาจะไม่กล้าแก้แค้นเฉินผิงอีกสำหรับฮั่วหยวนติงเมื่อเห็นเว่ยเทียนหยาร้องไห้และขอความเมตตาราวกับสุนัขและในที่สุดก็สลายไปเขาก็สับสนอย่างสิ้นเชิงเขาไม่เข้าใจว่าตัวตนของวิญญาณปีศาจในร่างกายของเฉินผิงคืออะไรแต่จริงๆแล้วทำให้เว่ยเทียนหยาน้ำตาไหลตอนนี้จอมมารฉีหยุนประกาศตัวตนของเขามีเพียงเว่ยเทียนหยาเท่านั้นที่ได้ยินและไม่มีใครได้ยินเลยแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อจอมมารฉีหยุนถมน้ำลายใบหน้าผีของเว่ยเทียนหยาก็พังทลายลงทันทีนี่คือสิ่งที่ฉันเห็นด้วยตาของตัวเองไม่มีใครที่นี่มีความแข็งแกร่งแบบนี้ฮั่วหยวนติงรู้ว่าวันนี้เขาอาจจะประสบปัญหาแต่เมื่อมองดูผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์ในมือของเฉินผิงฮั่วหยวนติงก็อิจฉาเช่นกันนี่ควรจะเป็นของเขาเขาทำงานหนักมากเพื่อผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์แต่ตอนนี้มันตกไปอยู่ในมือของเฉินผิงเว่ยเทียนหยาจากไปและนิกายจื่อหยานทั้งหมดก็กลับสู่ความสงบสุขจอมมารฉีหยุนกลับมาสู่ทะเลแห่งจิตสำนึกของเฉินผิงแล้วน้องชายคุณเก่งมากจูหลิงมองเฉินผิงด้วยความชื่นชมแล้วพูดผู้เฒ่าหยู เว่ยชิง และคนอื่นๆก็รวมตัวกันอยู่รอบๆและทุกคนก็ยกย่องเฉินผิงฮั่วหยวนติงตอนนี้ลูกชายของคุณตายแล้วและเห็นได้ชัดว่าคุณสมรู้ร่วมคิดกับนิกายใบหน้าผีแต่คุณใส่ร้ายผู้อาวุโสและคนอื่นๆตอนนี้ฉันต้องการคืนคำสั่งของฉันและถอดคุณออกจากตำแหน่งรักษาการผู้นำนิกายผู้นำนิกายเก่ามองไปที่ฮั่วหยวนติงอย่างเย็นชาแล้วกล่าวลบฉันออกทำไมคุณต้องลบฉันด้วยคุณไม่ใช่ผู้นำนิกายอีกต่อไปแล้วและฉันไม่ใช่ผู้นำนิกายรักษาการตอนนี้ฉันเป็นผู้นำนิกายที่แท้จริงของนิกายจื่อหยานฉันมีผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์เพื่อระบุตัวเองว่าเป็นปรมาจารย์ฮั่วหยวนติงตะคอกอย่างเย็นชาคุณจำเจ้าของผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่ผู้นำนิกายเก่ายิ้มตอนนี้ผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ในมือของคุณแล้วทำไมคุณถึงยังต้องการเป็นผู้นำนิกายคุณไม่มีผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปดังนั้นคุณจึงไม่ใช่ผู้นำนิกายทำไมคุณถึงไล่ฉันออกตามกฎแล้วฉันเป็นผู้นำนิกายคนสุดท้ายของนิกายจื่อหยานก่อนที่ผู้นำนิกายใหม่จะเกิดแม้ว่าฉันจะไม่มีผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์แต่ฉันก็ยังเป็นผู้นำนิกายฮั่วหยวนติงเริ่มใช้ช่องโหว่ในกฎของนิกายจื่อหยานเพื่อหักล้างบทที่ 4081 ถูกไล่ออกจากนิกาย ตอนนี้ผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์อยู่ในมือของน้องชาย และเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นอาจารย์แล้ว นั่นหมายความว่าน้องชายถือเป็นผู้นำนิกาย จูหลิงกล่าว ถ้าอย่างนั้นเฉินผิงก็ไม่ใช่ศิษย์ของนิกายจื่อหยานของฉันเลย และผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถอยู่ในมือของเขาได้ ในฐานะสาวกของนิกายจื่อหยานเรามีหน้าที่ต้องปกป้องผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์จากการถูกบุคคลภายนอกพรากไปฮั่วหยวนติงเริ่มยุยงสาวกหลายคนของนิกายจื่อหยาน คุณต้องรู้ว่าผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์มีความสำคัญอย่างยิ่งในหัวใจของสาวกเหล่านี้ ไม่เช่นนั้นผู้นำนิกายจะไม่ต้องยอมรับว่าผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์เป็นอาจารย์ของเขาตอนนี้ตัวตนของเฉินผิงถูกเปิดเผยแล้ว เขาไม่ใช่ศิษย์ของนิกายจื่อหยาน ดังนั้นจึงไม่เหมาะสมที่จะถือผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าเขาจะจำอาจารย์ของเขาได้ แต่เฉินผิงก็ไม่ได้รับอนุญาตให้นำผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์ออกไปฮั่วหยวนติงรับรู้สิ่งนี้ดังนั้นเขาจึงต่อสู้จนตายและต่อต้าน หากเขาสามารถนำผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์มาไว้ในมือของเขาเอง นั่นก็จะเป็นเช่นนั้น ใครบอกว่าเฉินผิงไม่ใช่ศิษย์ของฉันของนิกายจื่อหยาน ผู้นำนิกายเก่าถามกลับ ไม่แน่นอนพวกเราไม่มีใครรู้ถึงคุณธรรมของผู้เฒ่าอยู่ เขาต้องได้รับเงินของเฉินผิงเพื่อพาเขาเข้ามา และด้วยสิ่งที่ผู้เฒ่าอยู่ทำ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะมาเป็นอาจารย์ของเฉินผิง ฮั่วหยวนติงกล่าวใช่ผู้เฒ่าหยูไม่สามารถเป็นอาจารย์ของเฉินผิงได้แต่ฉันสามารถเป็นพ่อตาของเฉินผิงได้เฉินผิงมีความสัมพันธ์ทางกายภาพกับลูกสาวของฉันแล้วและฉันเป็นพ่อตาของเขาแล้วตัวตนของเขามีความสำคัญมากกว่าการเป็นศิษย์ของนิกายจื่อหยานทำไมเขาถึงไม่ได้รับผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์ผู้นำนิกายเก่าตะคอกอย่างเย็นชาเมื่อเฉินผิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็โง่เล็กน้อยเขากับจูหลิงมีความสัมพันธ์ทางกายกันเมื่อไหร่แค่อาบน้ำไม่ใช่เหรอโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์เปิดกว้างมากแค่อาบน้ำเราก็ต้องอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอเฉินผิงยังไม่รู้แต่ผู้นำนิกายเก่าได้กลายเป็นพ่อตาของเขาแล้วจูหลิงหน้าแดงเมื่อเธอได้ยินพ่อของเธอพูดคำพูดดังกล่าวในที่สาธารณะแต่เห็นได้ชัดว่าเธอมีความสุขมากและสาวกคนอื่นๆของนิกายจื่อหยานต่างก็อิจฉาและเกลียดชังเฉินผิงคุณต้องรู้ว่าจูหลิงคือเทพธิดาในใจผู้ชายหลายคนชนิดที่ทำให้ใจสั่นเพียงแค่มองเฉินผิงหลับนอนกับเทพธิดาเช่นนี้จริงๆแค่คิดก็อิจฉาแล้วน้องชายคุณไปนอนกับพี่สาวจูหลิงเมื่อไหร่เว่ยชิงรู้สึกสับสนมากเขาอยู่กับเฉินผิงในช่วงเวลานี้และเขาไม่เห็นโอกาสสำหรับเฉินผิงเลยเฉินผิงยิ้มอย่างช่วยไม่ได้และไม่ตอบเว่ยชิงในเวลานี้ฮั่วหยวนติงตกตะลึงเมื่อเขาได้ยินคำพูดของผู้นำนิกายเก่าเขาไม่ได้คาดหวังว่าเฉินผิงจะอยู่กับจูหลิงลองคิดดูลูกชายของฉันถูกไล่ออกจากนิกายจื่อหยานเพียงเพราะล้อเล่นจูหลิงนิดหน่อยแต่ตอนนี้ที่เฉินผิงไปนอนกับจูหลิงแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพึ่งนี่เป็นเพียงคำพูดด้านเดียวของคุณไม่ว่ายังไงก็ตามผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์นี้จะต้องไม่อยู่ในมือของเฉินผิงหลังจากที่ฮั่วหยวนติงพูดจบเขาก็คว้าผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์จากมือของเฉินผิงผู้ชายคนนี้ต้องการนำผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์กลับไปสู่มือของเขาเองอย่าประเมินความสามารถของตัวเองสูงไปเมื่อเผชิญหน้ากับฮั่วหยวนติงเฉินผิงแสดงความรังเกียจฉันเห็นออร่าเปลวไฟปะทุออกมาจากผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์และออร่าเปลวไฟอันมหึมาก็พุ่งลงมาทางฮั่วหยวนติงเหมือนภูเขาบูมร่างกายของฮั่วหยวนติงสั่นสะเทือนและเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาลั่นดังเอียดภายใต้แรงกดดันและเขาก็ล้มลงกับพื้นทันทีออร่านี้ทำให้ฮั่วหยวนติงไม่สามารถลุกขึ้นได้ฮั่วหยวนติงซึ่งอยู่ในอาณาจักรมหายานกำลังนอนอยู่ราวกับสุนัขในขณะนี้ฮั่วหยวนติงดิ้นรนอย่างสิ้นหวังแต่ยิ่งเขาดิ้นรนมากเท่าไรเขาก็ยิ่งรู้สึกหายใจลำบากมากขึ้นเท่านั้นในท้ายที่สุดฮั่วหยวนติงก็หยุดดิ้นรนแม้ว่าดวงตาของเขาจะไม่เต็มใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ผู้นำนิกายเก่ามองดูการปรากฏตัวของฮั่วหยวนติงและถอนหายใจเบาๆฮั่วหยวนติงฉันคิดถึงคุณในนิกายจื่อหยานมาหลายปีแล้วและลูกชายของคุณก็ตายไปแล้ววันนี้ฉันจะไม่ฆ่าคุณแต่คุณจะถูกไล่ออกจากนิกายจื่อหยานและคุณจะไม่ได้รับอนุญาตให้อาศัยอยู่ในนิกายจื่อหยานหลังจากที่ผู้นำนิกายเก่าพูดจบเฉินผิงก็กำจัดออร่าเปลวไฟออกไป ขอบพระคุณที่รับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ